มาแล้วครับมาแล้วโปร 12 12 คุ้มจัดหนัก แถมจัดเต็ม เอาใจพี่น้องชาวเกษตรกร ใครที่อยากให้ต้นข้าว พืชไร่ พืชสวนแข็งแรง ทนหนาวทนแล้งต้องเซตนี้เลยครับ ผงเทพสถิต 2 ซองขนาด 30 กรัม ราคา 1,500 บาท แถมฟรี ถังพ่นยาแบตเตอรี่ความจุ 16 ลิตร ส่วนใครนะครับที่มีปัญหาต้นพืชเป็นเชื้อรา หรือต้องการป้องกันเชื้อราและศัตรูพืช ต้องนี่เลยครับ โปรยาคาร่า 2 ขวด ราคาพิเศษ 1,700 บาท จากปกติ 1,980 บาท แถมฟรีถังพ่นยาแบตเตอรี่ความจุ 16 ลิตร ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ต้องการให้พืชโตไว พร้อมเสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคพืชและแมลง ผมขอแนะนำโปรคู่หูดูโอตัวนี้เลยครับ ผงเทพสถิต 1 ซอง และยาคาร่า 1 ขวด ราคา 1,740 บาท แถมฟรีถังพ่นยาแบตเตอรี่ความจุ 16 ลิตร จัดส่งฟรีทั่วประเทศทุกออเดอร์ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ การันตีประสิทธิภาพด้วยนับเทค เทคโนโลยีการดูดซึมสารอาหารอย่างแม่นยำในพืช สารสกัดจากธรรมชาติ ลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวจากเทพสถิต และอัดแน่นไปด้วยสุดยอดสารเพิ่มประสิทธิภาพพืช ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมฮิวเมตสาหร่ายทะเลสีทองใต้น้ำลึกจากญี่ปุ่นกรดอะมิโนจากปลาทะเล โปรพิเศษเฉพาะวันที่ 12 12 วันเดียวเท่านั้นนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด รีบกดสั่งซื้อเลยจ้า